สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการสายด่วนเลขลิขิตชีวิตค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับทิพย์ทิพวรรณค่ะ เมื่อเราพูดถึงเลขลิขิตชีวิตนะคะคุณผู้ชมจะต้องนึกถึงคนนี้ค่ะ เพราะว่านะคะจะมาไขข้อสงสัยให้กับทุกๆท่านกัน ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้าน เลขหมายเลขโทรศัพท์ เลข ATM หรือว่าจะเป็นเลขอะไรก็ตามค่ะ ที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ เพราะว่าเลขเหล่านั้นมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราไปพบกับคุณพี่ท่านนี้ดีกว่านะคะ กับพี่แมนเมโทรโลจีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องของตัวเลขแล้วแบบ
ครับ
มันไม่มีอะไรที่จะหยุดได้จริงๆนะคะ
ใช่ครับ หยุดยากมากครับ
เพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลย
อยู่ใกล้ทุกอย่าง ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเป็นตัวเลขทั้งหมดครับ
อืม อ่า
นะครับ อย่างโต๊ะที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่วางของก็มีตัวเลขนะ
ตัวเลขอะไรอะคะ
ก็มาเป็นลักษณะของวงรี วงรีก็ต้องมีจุดโฟกัส ต้องมีรัศมี มีทุกอย่าง
อ๋อ
นะครับ หรือแม้แต่ลักษณะของ sizing ของมัน ความสูงนะครับ หรือขนาดความกว้างต่างๆ แม้กระทั่งสีดำก็มีเฉดสีก็มีหน่วยตัวเลขทั้งหมดเข้ามาเกี่ยวข้อง
โอ้โหคือพูดง่ายๆว่าใกล้ตัวมากคุณผู้ชม
นะครับ ทุกอย่างแต่อยู่ที่ว่าเราจะหยิบมาใช้หรือเปล่า หยิบมาพูดถึงหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ๋อความกว้างความยาวสูง
ทุกอย่างใช้หน่วยตัวเลขหมดใช่ป่ะ
เออแต่ก็จริงแล้วมันมีอิทธิพลยังไงกับชีวิตเราอะคะ
มีนิ้วกี่นิ้วอะไรเงี้ย มันก็มีอิทธิพลอยู่แล้วตัวเลขอยู่รอบตัว ตัวเลขเป็นภาษาสากลในการสื่อสาร แล้วก็ตัวเลขก็บางอย่าง
อา
ถ้าเกิดมันมีเรื่องของพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ก็จะเกี่ยวข้องกับทุกอย่าง ยิ่งตอนนี้นะครับในเรื่องของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ย
อืม
ที่หลายๆคนสงสัยและสนใจกันนะครับในเรื่องของศาสตร์
ค่ะ
Mathology นะครับศาสตร์ Mathology คืออะไร คือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกแบบตัวเลข
ค่ะ
ที่สามารถขับเคลื่อนพลังงานชีวิตด้านบวกของคุณได้นะครับซึ่งตัวเลขของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็จะมีพลังงานอยู่2แบบ
อืม ค่ะ อืม
แบบแรกคือ การเคลื่อนที่แบบวัตถุนะครับ
อืม
เราเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าเรานะครับเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่าไหร่ปั๊บเนี่ยเท่ากับว่า
อืม
เราก็โทรศัพท์ก็เคลื่อนที่ไปด้วยเหมือนกัน
โอ้โฮ
นะครับสมมติเราขับรถอยู่ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโทรศัพท์ก็เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่าเรา
ค่ะ อาๆค่ะ
นะครับเพราะอยู่ติดตัวเราถูกปะครับและ2คือโทรศัพท์ถ้าจะโทรออกได้ก็ต้องมีเรื่องของซิม
อืม
นะครับแล้วก็มีเรื่องของสัญญาณนะครับในเรื่องของความถี่นะครับก็คือเรื่องของพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยโทรศัพท์มีการเคลื่อนที่2ประเภทเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของพลังงานตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนรูปแบบพลังงานได้มาบ่งบอกถึง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
character ของคนได้ในระดับหนึ่ง
ว้าวนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจแล้วก็สามารถส่ง
ครับผม
SMS มาพูดคุยกับเราได้ค่ะหรือว่าสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับเราก็ได้นะคะที่ 1900 1900 62 นั่นเองค่ะ
62ครับอย่าลืม
ใช่แล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนี่แหละนะคะที่บอกว่าศาสตร์ตัวเลขเนี่ยมันมีอิทธิพลเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่านะคะในเรื่องของการเงินมันก็แหมแน่นอนแหละนะเราก็ไม่อยากจะให้เงินออกอะไรเงี้ยเลข
ครับ
ATM อะค่ะ
ครับ
เราจะต้องใช้เลขอะไรยังไงดีอะคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของคอนเทนต์ของเลข ATM เนี่ยเราเคยพูดไปเมื่อประมาณ2ปีก่อนแล้วนะแต่เราไม่เคยหยิบมาพูดอีกนะครับเขาบอกว่าในเรื่องของรหัส
อา อืม
ATM เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายในการเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ 4ตัวเองนะ
ใช่ครับเราสามารถที่จะหยิบมาใช้ได้บ่อยๆนะครับแต่ตัวเลขหนึ่งนะครับที่เป็นตัวเลขห้ามเอามาใช้และมาทำให้เงินเราออกง่ายก็คือตัวเลขที่มีเลข3กับเลข8ติดกัน
ค่ะ อืม อืม
นะครับ
อ๋อต้องติดกัน
ใช่ครับหรือมีเลข 3กับเลข8ก็เป็นอิทธิพลหนึ่งในเรื่องของการเอาเงินออกได้เหมือนกัน
อา ค่ะ
นะครับแต่ยิ่งติดกันยิ่งแรงออกง่ายออกเร็วออกมันมาก
โอ้โฮ
นะครับไม่ใช่ว่าเลขอื่นไม่ออกนะครับเดี๋ยวเข้าใจกันผิดไปเปลี่ยนเลขไม่ใช้38ไม่เกี่ยวแต่ 38เป็นตัวเลขที่เหมือนกับใช้แล้วออกแบบมันออกบ่อยมาก
อา ค่ะ อา มันออกแล้วมันมีเข้าไหมคะ
ออกเร็ว มันอาจจะมีในส่วนของการเข้ามาเพราะว่าจริงแล้วธรรมชาติ38ดีนะครับแต่แค่ว่าถ้าเกิดไปอยู่ในบัตร
อืม
ATM ปั๊บเนี่ยมันออกไปเร็วไปหน่อย
อ๋อนะคะแต่ว่าไม่ให้ติดกัน
แค่นั้นเอง นะครับ ก็อย่าให้ติดกันดีกว่า
แล้วถ้าเกิดมันห่างกันนะคะอย่างเช่นว่า
อ่า
3
3665เฮ้ย 3668 ก็ถือว่าเป็นตัวเลขอิทธิพลหนึ่งแต่แค่ว่ามันไม่แรงมากแต่ก็ยังมีส่วนของการออกอยู่ดี
อาๆๆ อา อ๋อเพราะว่ามันก็มี3 และมี8 ใน4 ตัวนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่เรื่องของบัตร ATM เนี่ยเปลี่ยนกันเยอะมากแล้วก็ได้ผลกันเยอะในเรื่องของการแนะนำแต่การแนะนำตัวเลขที่แบบว่าใช้อันไหนล่ะถึงเงินจะเข้าง่ายอันเนี้ยมันต้องไปเฉพาะเจาะจงของแต่ละบุคคลเพราะแต่ละคนก็จะมีเงินเข้าแบบคนละประเภท
อา ค่ะ อืม อืม
คนละแบบอย่างบางทีเรามีตัวเลขของการเงินที่เข้าแบบช่องทางลับๆเราเปิดบัญชีนี้เอาไว้สำหรับให้เงินเข้ามาสำหรับอาชีพเสริมของเราก็ต้องเป็นกลุ่มอีกเลขอีกประเภทหนึ่งอันนี้ก็ต้องมานั่งคุยรายละเอียดกันเยอะด้วย
ค่ะอา อ๋อแสดงว่าบัญชีหรือว่าเลขที่เนี่ยเราได้เงินเดือนประจำอยู่แล้วจากที่เนี่ยนะคะเราควรที่จะใช้รหัสอะไรดี
อา ใช่ครับ อา
ใช่ไหมคะและถ้าเกิดอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเฮ้ยเรารับงานอิเวนต์น่ะ
ครับ อา
และอิเวนต์มันจะต้องโอนเงินเข้าบัญชีนี้เราควรจะใช้เลขอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วก็สามารถหากลุ่มตัวเลขที่มันสอดคล้องกับเงินที่เราได้ด้วย
อ๋อ ถ้าอย่างงั้นทิพย์ถามนิดหนึ่งค่ะว่าถ้าเกิดสมมุตินะคะว่าเราเนี่ยมีทั้งงานประจำงานอิเวนต์
ครับ อืม อืม
แล้วก็มีประมาณแบบ3-4บัญชีแต่ใช้
อา
ATM เลขเดียวกันหมดเลยมันจะส่งผลไหม
ก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นก็ต้องหาตัวเลขกลุ่มกลางๆไว้นะครับอย่างเช่นกลุ่มแบบว่า645นะครับเราสามารถใช้กลุ่ม645ในการรับเงินได้
อ๋อ ค่ะ 645ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแต่ว่า645เนี่ยจะมีอีกตัวเลขหนึ่งที่เป็นตัวแปรที่จะเปลี่ยนตาม
ค่ะ ค่ะ
ของเงิน
อืม
ที่จะเข้ามาในแต่ละรูปแบบนะครับแต่เราใช้645เป็นตัวยืนพื้นในการรับเงินได้
อืม อ๋ออันนี้ก็คือเป็นตัวที่กลางสุดแล้ว
นะครับ ก็คือเป็นตัวที่กลางที่สุดแล้วก็เป็นตัวที่มีอิทธิพลแรงที่สุดในการรับตังค์ แต่แค่ว่าบางครั้งเนี่ยเราสามารถใช้เป็น4
อืม
5 6หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับแต่แค่ว่า6
ค่ะ
4 5จะแรงที่สุด
อ๋อก็คือจะแรงที่สุดก็คือจะต้องติดกันและจะต้อง6อยู่หน้า
ใช่ ใช่ครับ
4อยู่กลาง
อาใช่อันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าผมมีแบบเคสใกล้ตัวเลยเป็นเหมือนกับคนในออฟฟิศผม
ยังไงบ้างคะ อา
นะผมก็แนะนำไปเลยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเราต้องใช้เลขกลุ่มนี้นะในการที่เราจะแบบว่าให้เงินออกยาก
อาๆค่ะ
เชื่อไหมว่าเปลี่ยนไป3วันเดินมาขอบคุณผมแบบมากๆคุณแมนขอบคุณมากเลยเนี่ยตอนนี้เงินไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเอา
เป็นไงคะ เหรอ จริงเหรอ
ถามทำไมล่ะเพราะว่ามันยึดบัตรไปแล้วเพราะมันจำเลขที่ของบัตร ATM ไม่ได้ เงินไม่ออกเลยทุกวันนี้คือแบบลืมไปแล้วลืมรหัสไงเพราะ
คือแบบเครียดอะจริงๆคือแบบว่าเฮ้ยคิดว่ามันได้ผลไม่งั้นเราจะรีบไปเลย
อ่า เพราะฉะนั้น
คือจำบัตรไม่ได้
เพราะฉะนั้นควรจะต้องจำเลขที่เปลี่ยนด้วยอย่าไปแบบว่าเปลี่ยนแล้วไม่ลืมไง
ฮะ
วุ่นวาย
ทิพวรรณเครียดนะแต่ว่า
ครับ
เลขนี้มันคือเป็นเลขที่ดึงดูดเงินเข้าจริง
จริง
แล้วเขาเข้าไหม
ก็ไม่ออกอะเอางี้ดีกว่า
<laughs> จะออกก็คือถือสมุดเข้าไปในธนาคาร
<laughs> ใช่จะ <laughs> ถอนยากไง
เออไม่มีเวลาด้วย
เออถูกทำงานทุกวัน
เออ ถ้างั้นก็เปลี่ยนเลขที่จำไม่ได้แล้วกัน
เอาให้จำ <laughs> โดนยึดตลอด
ที่ ที่ว่าไม่ต้องใช้บัตร ATM มาดีที่สุดเออนะคะ
ใช่ครับนั่นดีสุด
อ่ะแต่ว่านะคะนี่ก็คือเรื่องของเลขเข้าแต่ว่าถ้าเกิดให้มา3ตัวแบบนี้และอีกตัวหนึ่งอะคะเราจะต้องเอาเลขอะไรอะ
ครับ ก็ต้องลองไปหาดูให้มีความเหมาะสมอย่างเช่นถ้าเราต้องการเป็นลักษณะของเงินที่เกี่ยวข้องกับหุ้น
อ่า อ่า
เล่นหุ้นได้เล่นอะไรเงี้ยก็ต้องใช้เลข4เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นเป็น 4645อะไรเงี้ยก็เข้ามาเกี่ยวข้องได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าเกิดเรามองว่าเราเป็นคนที่ชอบแบบการเก็บหอมรอมริบนะครับเป็นเงินที่เข้ามาแล้วออกยากๆหน่อยก็อาจจะต้องใช้7เข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อ อืม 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 อ่า
74อย่างเงี้ย74อะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วถ้าเกิด7กับ3มันอยู่คู่กันนะคะ
ก็อาจจะต้องเป็นลักษณะของการเงินที่เหมือนกับเหนื่อยนิดนึง ในการที่จะหาเงินแต่ละบาท
อืม
อย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
สุดยอดจริงๆ เพราะว่าทิปมีเลขนั้นแต่ตรงเป๊ะมากเลยค่ะ
อืม
เหนื่อยมากเลย
ก็เราต้องลองดูครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันว่าเราจะใช้เลขกลุ่มไหน
ต้องเป๊ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะมาบอกกับทางนี้เดี๋ยวทั้งประเทศจะเป็นเลข
อ๋อ อืม
ATM เดียวกัน
ใช่
คราวนี้
ขโมยง่ายเลย
มิจฉาชีพก็จะแน่นมากแน่นเมือง
เออนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดเราเปลี่ยนก็เหมือนกับการเปลี่ยนสิ่งที่มันเป็นอยู่เดิมๆอย่างเช่นสมมุติว่าเลขบัญชีหรือว่าเลข
นะครับ
ATM ที่เราได้ใช้อยู่กับบัญชีเนี้ยเราเคยใช้อยู่เลขเนี้ยแต่มันก็ยังไม่เคยเกิดผลอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเลยมันออกมันเข้ามันออกอะไรมันก็ตามปกติโดยส่วนมากก็คือมีการออก
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยนแล้วเนี่ยไม่แน่นะคะคุณผู้ชมมันอาจจะมีการเปลี่ยนชีวิตของคุณก็ได้
ครับผม
มันอาจจะแบบไม่อยากจะให้เงินออกไงมันอาจจะแบบเฮ้ยมันมีสิ่งหนึ่งมาดึงไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า เออๆใช่ครับมันเป็นเรื่องของแบบเรื่องของกำลังใจเรื่องของเกี่ยวกับ
อืม
บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเลขกลุ่มนี้มันจะช่วยแบบเป็นพลังงานบางอย่างที่อาจจะแบบเรามองไม่เห็นมัน
อื
นะครับก็ลองเอามาลอง
ม
test ดูมันก็ไม่เสียหายอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนได้อยู่เรื่อยๆ
อา
นะครับก็ลอง test กันดูก็ได้สัก3เดือน4เดือนถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ไปแล้วเงินออกบ่อยกว่าเดิมก็ลองเปลี่ยนเป็นเลขกลุ่มอื่นดู
ค่ะ อา
ก็ลอง test ไปเรื่อยๆผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
แต่ว่ามันจะไปจบอยู่ตรงที่ว่าคุณโดนยึดบัตร
นะครับ
ATM ค่ะ
<chuckles> ครับก็ต้องอันนี้ต้องจำให้ดีนะ
นะคะ ใช่เพราะว่าถ้าเกิดวิธีง่ายๆอย่างเช่นของทิปเองเนี่ยถ้าเกิดทิปใช้เนี่ยทิปจะใช้เลขกลุ่มเดียวกันหมดทั้งหมดทุกธนาคาร
อะฮะ อืม
อืมก็เลย
เอาให้เหมือนกันเลยจำง่ายเลย
ใช่
ถ้าเปลี่ยนทีก็ต้องเปลี่ยนหมดทั้งล็อต
เปลี่ยนทั้งล็อตไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะแบบไม่มีบัตรที่จะกดได้นะคะเพราะอาจจะโดนยึดไป
อืม ครับ
ก็ดีนะอาจารย์
ก็ดี
เรียกอาจารย์เลยนะเนี่ย <laughs> เรียกอาจารย์เลย
<chuckles> ดูยิ่งใหญ่มาก
เออแลดูแบบว่าให้
ครับ
ให้เหมือนแบบให้ความรู้เพิ่มเติมมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจเนาะต้องการที่จะเปลี่ยนเรื่องของเลขนะคะ
อืม ครับ
ก็มาปรึกษากันได้เลย
ครับผม
นะคะ ก็อย่าลืมแล้วกันค่ะสามารถส่ง SMS นะคะพิมพ์ 62 ค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้อความที่คุณเนี่ยอยากจะทราบนะคะอย่างเช่นหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
หมายเลข ATM ก็คงไม่มีใครรู้เนาะ
ครับ
นะคะ ก็หมายเลข ATM เบอร์นี้เป็นยังไงคะ เก็บเงินอยู่ไหม
อา
นะคะ หรือว่ามันมีแต่รายจ่ายควรจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มไหนดี
ครับผม
นะคะ ก็ส่ง SMS มาได้นะคะ ก็พิมพ์มานะคะ 62 ตามด้วยข้อความค่ะ แล้วก็ส่งมาที่ 4890011 ค่ะ หรือง่ายๆเลยโทรเข้ามาพูดคุยกับเราอันนี้ง่ายสุดเลยนะคะโทรเข้ามาได้ค่ะที่
ครับผม ง่ายมาก
1900 1900 62 ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันกับสายหน้าใหม่นะคะ เพราะว่ามีหลายคนค่ะที่มีปัญหากับชีวิตมากเลย
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลขเนี่ยแหละค่ะ ไปพักกันแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ